สวัสดีครับวันนี้มีธนบัตรมานำเสนอให้ชมสองฉบับนะครับ เป็นธนบัตร ห้า บาทแบบ สิบเอ็ด และธนบัตร หนึ่งร้อย บาทแบบ สิบเอ็ด นะครับเริ่มจากธนบัตรฉบับแรก ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตร ห้า บาทแบบ สิบเอ็ด พิมพ์ที่โรงพิมพ์ธนบัตรธนาคารแห่งประเทศไทย ด้านหน้าธนบัตรนะครับ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ธนบัตรฉบับนี้นะครับประกาศใช้ สิบแปด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสิบสอง วันที่ออกใช้ธนบัตร ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสิบสอง ขนาดของธนบัตร หกจุดเจ็ดสี่ คูณ สิบสาม เซนติเมตร ลักษณะสีของธนบัตรนะครับก็เป็นธนบัตรสีม่วงนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับไม่ผ่านการใช้ราคาประเมินฉบับละหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นะครับก็จะอยู่ในซองพลาสติกใสนะครับ เป็นซองแข็งอย่างดีนะครับไม่ได้เคลือบนะครับ ลายน้ำนะครับเป็นลายน้ำรัชกาลที่เก้านะครับ ด้านบนนะครับก็เป็นพระครุฑพ่านะครับตรงกลางธนบัตรอักษรข้อความรัฐบาลไทยธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะครับ ลายเซ็นของธนบัตรนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับสวินิจฉัยกุลนะครับ ส่วนลายเซ็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับป๋วยอึ้งภากรนะครับ ด้านขวาของท่านผู้ชมนะครับก็จะเป็นตัวเลขห้าไทยนะครับ เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตรนะครับ ด้านล่างธนบัตรนะครับก็จะเป็นตัวเลขห้าอาราบิกนะครับ เป็นธนบัตร ไม่ผ่านการใช้นะครับสภาพสวยนะครับ พลิกมาด้านหลังธนบัตรนะครับ ตรงกลางนะครับก็จะเป็น พระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาทนะครับ พระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาทสร้างในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่เป็นพระที่นั่งอยู่ในพระบรมมหาราชวังนะครับ นะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวเลขห้าอาราบิกนะครับ เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตรนะครับก็จะมีลวดลายนะครับประกอบธนบัตรนะครับ นะครับลักษณะเป็น ลายประดิษฐ์นะครับ ซ้อนกันหลายชั้นนะครับก็จะมีหลายสีนะครับมีสีฟ้าสีขาวสีม่วงนะครับม่วงแก่ม่วงอ่อนนะครับสลับกันไปนะครับมีความสวยงามนะครับ ส่วนด้านบนตรงนี้นะครับก็เป็นลายไทยนะครับ เป็นลวดลายประกอบธนบัตรนะครับมีความสวยงามนะครับ นะครับบรรยากาศด้านหลังธนบัตรนะครับมีความสวยงามนะครับ เป็นพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาทนะครับ ส่วนด้านบนนะครับเป็นภาพท้องฟ้าก้อนเมฆนะครับสวยงามนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นตัวเลขห้าไทยนะครับ เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตรนะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับเป็นธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบสิบเอ็ด รุ่นที่หนึ่งนะครับ ด้านหน้าธนบัตร พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ลายน้ำนะครับเป็นลายน้ำรัชกาลที่เก้านะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับผ่านการใช้น้อยนะครับราคาประเมินฉบับละสามร้อยบาทนะครับ นี่ครับขยายขึ้นมานะครับ ธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบสิบเอ็ดนะครับก็จะมีสองรุ่นนะครับส่วนธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบสิบเอ็ด รุ่นที่หนึ่งนะครับ ลายเซ็นนะครับ บุญมาวงศ์สวรรค์นะครับ ปลัดกระทรวงการคลังผู้ใช้อำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับประกาศใช้ ห้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับขนาดของธนบัตร เจ็ดจุดเจ็ด คูณสิบสาม เซนติเมตรนะครับ นะครับขออภัยนะครับขนาดของธนบัตรนะครับ เจ็ดจุดเจ็ดห้า คูณสิบสาม เซนติเมตรนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีภาพ ครุฑยุดนาคนะครับก็จะเป็น พญาครุฑนะครับจับพญานาคนะครับ ธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบสิบเอ็ดรุ่นที่หนึ่งนะครับก็จะมีลายเซ็น นายบุญมาวงศ์สวรรค์นะครับ ปลัดกระทรวงการคลังนะครับ นายบุญมาวงศ์สวรรค์นะครับดำรงตำแหน่ง ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึง สิบเก้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสิบห้า ตามคำสั่งคณะปฏิวัติของจอมพลถนอมนะครับ พลิกไปด้านหลังธนบัตรนะครับ ตรงกลางธนบัตรด้านหลังนะครับก็จะเป็น วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ เป็นวัดพระแก้วนะครับ ด้านบนนะครับตรงนี้นะครับเป็นตัวเลขหนึ่งร้อยไทย ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นตัวเลขหนึ่งร้อยไทยนะครับด้านล่างเป็นตัวเลขหนึ่งร้อยอาราบิกเป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตร เป็นธนบัตรผ่านการใช้น้อยนะครับสภาพสวยนะครับ นี่ครับขยายขึ้นมาแล้วครับให้เห็นรายละเอียด ของธนบัตรด้านหลังนะครับ ธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบสิบเอ็ดนะครับก็จะ มีลวดลายไทยประกอบอยู่บนธนบัตรหลายจุดนะครับ แสดงออกถึงเอกลักษณ์ของความเป็นไทยนะครับ มีความสวยงามนะครับ วันนี้ก็มานำเสนอให้ชมสองฉบับนะครับเป็นธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบสิบเอ็ดและธนบัตร ห้าบาทแบบสิบเอ็ดนะครับ ธนบัตรห้าบาทแบบสิบเอ็ดนะครับไม่ผ่านการใช้ราคาประเมินฉบับละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ด้านหลังก็เป็นพระที่นั่งอภรพิโมกปราสาทนะครับ ด้านหน้าธนบัตรนะครับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ ธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบสิบเอ็ดนะครับรุ่นที่หนึ่งนะครับ ผ่านการใช้น้อยนะครับราคาประเมินฉบับละสามร้อยบาทนะครับ อยู่ในซองพลาสติกใสนะครับ สภาพสวยนะครับไม่มีจุดด่างดำนะครับ ไม่มีรอยพับไม่มีรอยยับนะครับ ตอนนี้นะครับก็นำธนบัตรมาส่องกับหลอดไฟนะครับก็จะเห็นลายน้ำรัชกาลที่เก้านะครับเป็นธนบัตรห้าบาทแบบสิบเอ็ดของแท้นะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับเป็นธนบัตร หนึ่งร้อยบาทแบบสิบเอ็ดรุ่นที่หนึ่งนะครับ นะครับก็จะเห็นลายน้ำนะครับรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นธนบัตร ของแท้นะครับ ถ้าเป็นธนบัตรถ่ายเอกสารสีนะครับเมื่อนำธนบัตรมาส่องกับหลอดไฟก็จะไม่เห็นลายน้ำนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับก็จะมีเหรียญกระสาบและธนบัตรมานำเสนอให้ชมนะครับสวัสดีครับ